สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนครับผม นี่ผมก็บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง แกล้มผักหลายๆ รสน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดพี่น้องนี่ แกล้มคะน้าอ่อนพี่น้อง ต้นคะน้าอ่อนๆ กระเทียมดองแหน่ นี่ผักสะระแหน่ หอมชีพี่น้อง บักแตง อันต้นหอม มาพี่น้องมา พี่น้ำจิ้มอยู่ข้างล่าง ไว้ราดนำ เอาจักหน่อย กินมานำราดไปพร้อมนะพี่น้องเนาะ จวดๆ มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ ไปจิ้มพร้อม มา ก่อนกินของทะเลเนาะ จวดจักหน่อย แก้คาวพี่น้อง <laughs> โอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ กินอาหารทะเล แก้คาวจักหนึ่งกลอนลำ แต่ว่าก็หลายกลอนนั่นล่ะ <laughs> ก่อนสิกิน เอาอีกจักหน่อย โอ้ย หัวข้างมาซั่น มาพี่น้องเทื่อนี้ โอ้ย มาเด้อ กินนำบ่าวบ้านนา กุ้งแช่น้ำปลา ขออนุญาตมือใส่เลยพี่น้อง มันจั่งถึงใจ นี่พี่น้องมา กุ้งสดๆเลยเนี่ย มันบ่คักปานใด บ่คักปานใด ใส่ให้เอาเลย คะน้าอ่อนๆ ได้กระเทียมดองมาพร้อมพี่น้อง ผักสะระแหน่ งามๆ จวดๆ พี่น้องเอ้ย กุ้งใสๆ ตัวใสๆเลย สดเป็นสดแล้วนะ แช่ช่องฟรีซไว้อย่างดีพี่น้อง เย็นๆ ก่อนมาราดซีฟู้ด เข้าท่า กระเทียมดองก็ไม่ต้อง หัวหน่อยๆเนี่ย กับแกล้มชั้นเลิศเลย สุดยอดพี่น้อง พาพี่น้องลงทะเลมาเนี่ย จัดแซ่บๆ พี่น้อง คะน้าอ่อน แช่ไว้เย็นๆ บุ้ย แซ่บ ลองมาดูพี่น้องเด้อ น้ำจิ้ม บุ้ย คำละสองตัวเลย สดๆ จังคัก เข้ากันมากเลยกระเทียมดองกับกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งมันสดพี่น้อง เลยหวาน หวานจ๊วยๆ เลย นี่ แกงกับซีฟู้ดแนวนี้ แกงผักสดหลายๆ แนวนี้ อุ้ย สุดเท่านั้น หอมสิ คำละสองโลด มันจั่งเต็มวงแก้ม ซดอะไรจั่งสุด หวานจ๊วยๆเลย ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวาน กลมกล่อมมากเลย กรอบ ถั่วฝักยาว เข้าท่าหลายพี่น้อง บ่ได้จัดโดนแล้ว กุ้งแช่น้ำปลา คิดอยากมื้อนี้ เลยจัดมาฝากพี่ตอนน้อง <laughs> กับแกล้มชั้นเลิศเด้อพี่น้อง สุดยอดหลาย สดใสหวานจ่วยๆ คำละสองคือเก่า พริกแดงๆ สดใสเลย ป๊าด อย่างหวานพี่น้อง แซ่บ บ่ได้จัดโดน โอ้ย สมคิดอยู่ดอก <laughs> เนี่ยมันหวานแนวเนี่ย คะน้าอ่อนๆ แซ่บคัก เนื้อแบบเด้งแบบหวานนะพี่น้อง สุดยอดอีหลี แซ่บ เข้าท่าพี่น้อง แบบแซ่บเลย กุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเลย แกล้มผักอะไร คะน้ากรอบๆพี่น้อง คะน้าแช่เย็นๆ กับบักแตงเนี่ย บักถั่ว ผักชี ผักหอมป้อมนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> หอมชี สะระแหน่ เอ้า จัดเป็นซีฟู้ดพี่น้องมื้อนี้ กุ้งแช่น้ำปลามาฝากพี่น้องครับ พี่น้องมักคลิปนี้ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ แชนแนลด้วยครับผม กราบขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากๆ ถ้าบ่าวบ้านนากินบ่สุภาพมันบ่งาม กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับ ไว้พบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ